เช้าวันนี้ 25 พฤศจิกายน 2568 ที่บริเวณหอประชุมจังหวัดยโสธร นายชาญชัย ศรศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานนำนางนันทพร ศรศรีวิชัย นายกเหล่ากาชาด และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธร และนายขรรค์ชัย ทันธิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ตลอดจนคณะหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และพสกนิกรชาวยโสธร ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตครบ 100 ปี หรือวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พร้อมกันนี้ยังได้ประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เนื่องในโอกาสมหามงคลวันคล้ายวันประสูติครบ 100 ปี เพื่อแสดงพลังความจงรักภักดีและความกตัญญูกตเวทิตาของชาวจังหวัดยโสธร ที่มีต่อทั้งสองพระองค์ พร้อมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ได้กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งได้เน้นย้ำถึงวาระสำคัญในปีนี้ว่า เป็นปีแห่งการรำลึกถึงสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระผู้ทรงวางรากฐานความเจริญให้สยามประเทศ ทั้งการปลูกฝังอุดมการณ์รักชาติ การริเริ่มระบอบประชาธิปไตยผ่านดุสิตธานี การก่อตั้งกิจการลูกเสือไทย และพระปรีชาสามารถด้านวรรณกรรมที่ทั่วโลกยกย่อง อีกทั้งยังเป็นการรำลึกถึง ดวงแก้วแห่งพระมงกุฎเกล้า หรือสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี พระราชธิดาผู้ทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบรมชนกนาถมาตลอดพระชนชีพ ทั้งงานด้านลูกเสือ เนตรนารี และการสังคมสงเคราะห์ จบข่าว